สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาสำหรับชาวราศีสิงห์ซึ่งจะมีผลในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เข้ามาแล้ว คุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตก ก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้ไม่เอาในส่วนของคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากัน และสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยรับชมรับฟังการอ่านไพ่ของโบนะคะ สามารถกด subscribe กันไว้ได้นะคะ กดติดตามแบบสั่นกระดิ่ง แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ส่ง Super Thanks นะคะ คนที่สนับสนุนกันทุกช่องทางขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ โบจะพยายามทำคลิปวิดีโอมาฝากทุกๆคนนะคะ มาแบ่งปันมาแชร์ให้กับทุกๆคน แล้วก็จะทำให้เป็นคลิปวิดีโอที่สร้างพลังงานที่ดีๆ เป็น energy ที่ดีๆนะคะ <coughs> เป็นไกด์นะคะ ให้สำหรับทุกคนมีความสุขกัน โอเคไหมอ่ะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังในส่วนของคำทำนายกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่เรื่องของโชคลาภการงานการเงินกันก่อน แล้วค่อยไปที่ part ของความรัก ในส่วนของความรักค่ะ เราจะแบ่งเป็น3สถานะแบบชัดเจนเลยนะคะ ลง detail ให้แบบละเอียดนะคะ ก็คือสถานะคนโสด คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ นะ ในส่วนนี้ตัวโบเองไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ครู ไม่ใช่อาจารย์ค่ะ แต่เป็นผู้สื่อสารกับทุกท่านผ่านหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีภาษาประโยคที่เรียบเรียงได้ไม่สละสลวยนะ ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ ก็อาจจะพูดไวนิดนึง แล้วก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะวันนี้เป็นร้อนในนะ <laughs> ปากเป็นร้อนในเนาะ ก็จะพยายามสื่อสารให้ดีที่สุดนะคะ ไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องของโชคลาภการงานการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์กันหน่อยนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ของชาวราศีสิงห์ค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะพูดถึงเรื่องของการเงินโชคลาภและการงาน มันมีเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณนะคะที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่มันมีเข้ามาแล้วแหละนะ สักระยะหนึ่งแต่ว่ามันมีการตัดสินใจแบบเด็ดขาดเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เมื่อเร็วๆนี้หรืออาจจะเดือนที่แล้วก็ได้ 1 เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ 2 เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ทำให้คุณไปเจอสังคมใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ หรือตัดสินใจดิวหรือมี connection ใหม่ๆกับใครบางคน ซึ่งมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตพอสมควร นะคะ มีการพบปะพูดคุยได้เจอกับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ นะคะ connection เกี่ยวกับเรื่องของการงานเก่าๆ แล้วก็ใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน แต่มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะเอาตัวเองออกไปเจอ ออกไปพบ ออกไปเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานเป็นอย่างไร ในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สิงหาคมการงานของชาวราศีสิงห์ไพ่ใบแรกก็ขึ้นไพ่6ไม้เท้าเลย ตามด้วยจัสติสค่ะ แล้วก็ตามด้วย1เหรียญว้าวเลยนะ ใช้คำว่าว้าวได้เลยนะ แต่ไพ่แอบบอกเป็นนัยยะสำคัญว่าอะไรที่เป็นเรื่อง toxic เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับที่ทำงานในการทำงานปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านนะคะ เพราะบางเรื่องมันเป็นบทพิสูจน์มันเป็นบททดสอบให้คุณได้ก้าวไปสู่จุดที่ มันทดสอบคุณนะว่าคุณจะผ่านไปได้ไหมเพราะถ้าผ่านไปได้ชัดเจนว่าคุณจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำจากงานที่คุณทำไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองหรือคุณทำในส่วนของการเป็นลูกจ้าง ลูกน้องก็ตาม นะคะมันมีเกี่ยวกับเรื่องของการประสบความสำเร็จค่ะนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะแค่คุณปล่อยผ่านปัญหา toxic เล็กๆน้อยๆไปบ้างแค่นั้นเองนะอันนี้คือสิ่งที่อยากบอกกับสำหรับชาวราศีสิงห์ถ้าใครก็ตามเป็นผู้ประกอบการนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเองรวมทั้งเป็นลูกจ้างนะคะคือมีเงินเดือนประจำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นเอกสารหนังสือสัญญาเพื่อที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตการงานของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าฟังเสียงนกเสียงกาเพราะคนที่จะเริ่มต้นหรือคนที่จะเปลี่ยนแปลงจะไม่ฟังเสียงเล็กเสียงน้อยนะเสียงอะไรก็ตามที่มันเป็น negative โอเคไหม ถ้ามั่นใจแล้วไปต่อกับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบงานที่คุณรักงานที่คุณชอบได้เลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะการเงินชาวราศีสิงห์ค่ะพลังงานไพ่ใบแรกขึ้น10เหรียญเลยมีแนวโน้มที่จะได้มรดกนะคะได้ทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะได้เงินได้ทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือคนที่คุณเคารพนะคะในที่นี้ถ้าเกิดว่าเป็นอีกนัยยะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางที่คุณอยู่อาศัยมีโอกาสให้โชคคุณในช่วงนี้ได้นะคะ เสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้แหละนะถ้าเกิดว่าคุณชอบไม่มีใครห้ามไม่มีใครเบรกคุณหรอกนะพอห้ามพอเบรกแล้วจะเตือนก็จะระวังกันไปนะคะแต่ก็อยู่ในภายใต้ของความเหมาะสมนะคะแล้วก็ไม่เดือดร้อนตัวเองแต่มีแนวโน้มที่จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านที่เป็นบุรุษเพศเช่นหลายๆคนในที่นี้อาจจะมีการบูชาพ่อปู่พ่อแก่นะคะพ่อศิวะองค์พ่อพระพิฆเนศที่เป็นแบบสายสตรองเลยแบบผู้ชายแบบดุดันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือแม้แต่จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนไพ่กำลังบอกว่าคุณกำลังมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านคุณคุณกำลังได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินที่มา support เกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนในครอบครัวก็มีโอกาส support คุณได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรใดๆนะคะมันอาจจะเป็นทุกขลาภนะคะเพื่อที่จะให้คุณมาดูแลตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่อะไรที่มันร้ายแรงนะคะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวไปอย่ากังวลไป อ่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะเรามาขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะไพ่แนะนำในส่วนของคลิปของชาวราศีสิงห์นี้นะคะ ไพ่แนะนำค่ะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะหรือเรื่องของการกินกันอยู่นิดนึงนะคะ ไพ่แอบบอกว่าในที่นี้มี energy เด็กๆด้วยนะคะมีแนวโน้มนะคะว่าใครก็ตามที่ มีลูกมีบุตรนะอาจจะ ลูกบุตรอาจจะแบบว่าเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาเป็นพิเศษหน่อยหรือบางคนมีแผนเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์ นายอยากมีลูกมีบุตรก็วางแผนทางการเงินดีๆหรือณปัจจุบันนี้ใครบางคนนะในที่นี้คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นคุณแม่นะที่เพิ่งแบบคุณแม่คุณพ่อมือใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้พ่อก็แอบบอกในลักษณะที่ว่าวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพื่ออนาคตเพิ่มเติมด้วยนะคะดูให้ดีๆเนาะก็ประมาณนี้นะคะไปเดี๋ยวเราจะขออนุญาต move ไปต่อนะคะที่เรื่องราวของความรักนะคะความรักเราจะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนแล้วค่อยไปที่ part ของคนคุยไม่ชัดเจนสุดท้ายคือ part ของคนมีคู่นะคะความรักคนโสดค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร คนโสดสถานการณ์ก่อนหน้านี้สำหรับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไร คนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ชาวราศีสิงห์ดูคุณมี passion บางสิ่งบางอย่างนะคะเกิดขึ้นเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้ นะบางคนก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวเลยนะไม่ค่อยมีเวลาให้คนในครอบครัวไม่มีเวลาให้แบบให้คนใกล้ตัวเลยนะอาจจะไปโฟกัสที่เรื่องของคนในครอบครัวนะคะไปสร้างความอบอุ่นนะคะให้กับครอบครัวบางคนบ้างงานทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสที่จะแบบได้ไปกลับไปหาพ่อหาแม่ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ไปพูดคุยกับคนในครอบครัวอาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะบางคนคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการเอาตัวเองกลับไปสู่โหมดของคนที่ให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักหรือคนในครอบครัว นะคะแล้วก็มีพลังงานหนึ่งนะคะช่วงก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณมี passion หนักมาก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยโฟกัสกับคนคนนึงมากไปจนทำให้ละเลยกับคนที่รักคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยแบบตื่นรู้อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าช่วงเดือนสิงหาคมความรักความสัมพันธ์ของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดจะมีคนกลับมานะคะทำงานในความสัมพันธ์มีคนเข้ามาให้ความสนใจนะคะมีคนเข้ามาสนใจคุณแต่ว่าไพ่มันบอกว่าคุณอาจจะคิดเยอะคุณจะกังวลนะคะเพราะตอนนี้เอ้ยมันโสดมันก็เลิศมันก็ดีมันก็ perfect ดีอยู่แล้วก็มีคนแบบเข้ามาขายขนมจีบมีคนเข้ามานู่นนั่นนี่บางผู้บางคนไปทำสวยไปทำหล่อมาไปทำศัลยกรรมมาหรือไปฉีดนู่นไปเติมนู่นเติมนี่นะไปพัฒนาตัวเองมาสวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วนะคะจนทำให้มีใครคนใดคนหนึ่งกลับมาหรือมีใครคนใดคนหนึ่งสนใจ นะคะไพ่ก็บอกในเชิงที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะคะบอกในเชิงบวกนะทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยว่าคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรนะคะคนโสด คนที่เข้ามาเป็นอย่างไรคะคนโสดไพ่เด็กถือเหรียญนะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันมังกรได้มีนกรกฎพิจิกมีความเป็นมิถุนเมษสิงห์ธนูนะคะ ถามว่าเป็นใครนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนที่เขาดูคุณอยู่แหละเขามองคุณอยู่แหละหรือเขาอาจจะทำให้คุณแบบ รู้สึกพิเศษบางสิ่งบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่น ก็รู้จักกันมาตั้งนานและคบกันมาตั้งนานและมาสารภาพว่าชอบคุณสนใจคุณไปเที่ยวกันไหมไปนู่นไปนี่กันไหมจะมีคนแบบเข้ามาพยายามนะคะทำงานในความสัมพันธ์กับคุณต่อให้ณวันนี้ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้พร้อมหรืออะไรก็ตามเหมือนมีคนจะมาขายขนมจีบคุณจริงๆอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะมีเป็นคนที่เลเวลน้อยกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยเช่น อยู่ในที่ทำงานเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็มา โบ๊ะบะนะคะมาสารภาพอะไรมาบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เราได้รู้นะคะว่าชอบเรานู่นนั่นนี่อยากเจอเรา อยากมาหาเราอยากไปกินข้าวด้วยกันอยากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์และรู้สึกดีได้นะคะ ในส่วนนี้ก็อย่างที่โบบอกอาจจะเป็นคนอายุน้อยได้นะคะทีนี้โบก็ได้กลิ่นอายของคนที่มันคุยกันแล้วหรือมีความรู้จักกันมาก่อนมาหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณไปฟังในส่วนของ part ของคนคุยไม่ชัดเจนได้นะคะก็ในส่วนนี้นะคะเป็นคำทำนายแบบโดยรวมเนาะก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งสำหรับใครที่ฟังในคลิปนี้นะคะก็ถ้าคุณมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะคะกับหน้าไพ่นะคุณมีความรู้สึกว่าคุณโบมันใช่ตั้งแต่เรื่องงานเรื่องนู่นนั่นนี่แล้วนะคะอยากให้เป็นดวงคุณเองอยากจะเปิดไพ่เพิ่มเติมแนะนำให้คุณ add ไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะในการดูเป็นการส่วนตัวมันจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่199ในส่วนของ1คำถามไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่399ซึ่งเป็นการส่งคลิปวิดีโอส่งคำตอบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากแบบ คุยกับโบแบบ private เลยโทรคุยกันนะแบบจอยๆม่วนๆจอยๆเป็นเพื่อนคุยกับเพื่อนปรึกษากันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะก็มีแบบเคสด่วนแบบโทร call วิดีโอคอลจะอยู่ที่599ไม่จำกัดคำถามทำได้ทุกเรื่องเช่นเดียวกันนะคะได้คิวภายในวันนั้นๆเลยเนาะอ่ะไหนขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนโสดไพ่บอกว่าคนโสดนะตอนนี้ให้ดูคนที่เข้ามาให้ดีๆสแกนคนที่เข้ามาให้ดีๆถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาเคยเดินออกไปจากความสัมพันธ์กับเราโดยเฉพาะคนที่เป็นคนที่อายุน้อยนะคะ นะเคยเดินออกไปเคยถอยห่างไปเคยมีสเปซไปคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นลองดูลองสแกนดูให้ดีๆเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาต move กันไปต่อเนาะที่ความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะในโหมดของความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์ค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ พลังงานไพ่ใบที่สอง พลังงานไพ่ใบที่สามค่ะ เอางี้โบต้องบอกแบบนี้นะ ชาวราศีสิงห์ ถ้ามันใช่ยังไง คอมเมนต์มาบอกโบหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ทีเนี้ยในส่วนนี้โบแอบเห็นนะว่าหลายๆคนชาวราศีสิงห์คุณไปดิวกับพวกธาตุลมหรือเปล่า พวกลัคนาราศีมิถุนตุลกุมอะไรเงี้ย นะคะ พวกราศีกรกฎเงี้ยนะ หรือมีความเป็นธาตุดินจ๋าๆแบบพฤษภนะ พฤษภกับกันอย่างเงี้ย จะมีความเป็นธาตุดินจ๋าๆพฤษภกันมังกรอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยในความเป็นตัวคุณนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงละกัน โดยเฉพาะนะคนที่มีเลข3 เลข5นะเลข9เลข8ในชีวิตนะ แอบเห็นค่ะว่าคุณเพิ่งผิดหวังเกี่ยวกับคนที่คุณชอบ คุณรัก คุณคุยมา มันเป็นการผิดหวังในเชิงที่แบบคุณคาดหวังในตัวของเขาอะ ว่าเขาจะทำแบบนี้แบบนี้ให้กับคุณ หรือเขาจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ความสัมพันธ์มันจะต้องดีกว่านี้สิ หรืออะไรใดๆก็ตามเหมือนคุณพยายามแล้ว สิ่งที่คุณพยายามคุณอยากได้อะไรบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมา แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ มันเลยคิดถึงแบบสิ่งที่คุณทำนู่นนั่นนี่ ฉันแบบทำแบบนั้นไปแล้ว ฉันทำแบบนี้ไปแล้วไม่ได้ผลหรออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์เหมือนคนโทษตัวเอง หรือคนเสียดายสิ่งที่ผ่านมาไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น เอาเรื่องเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ เอาเรื่องความสัมพันธ์ในครั้งนี้ออกจากหัวไม่ได้ ลึกๆแล้วคุณก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแหละ แต่คุณจะพยายามทำให้ ตัวของคุณกลับมาสตรองเหมือนเดิม เข้มแข็งเหมือนเดิม หรือภายในคุณอาจจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ภายนอกคุณอะสตรองแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร ย้ำนะคะทุกคนในการอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีสิงห์เองก็ดี หรือเป็นชาวราศีสิงห์ที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ก็ดี ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ใครที่ฟังในส่วนของหน้าไพ่แล้วคุณมีความรู้สึกเอะตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วมีความรู้สึกว่าคุณโบคะ อยากรู้ใน part ถัดไปจะเป็นยังไง อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อ อยากรู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม อยากรู้ว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขามีความลับอะไรไหม หรืออยากจะลง detail ให้มันลึกกว่านี้ให้เป็นดวงของคุณเอง แนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณ add ไลน์ ID เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้ที่โปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนหรือใต้คลิปวิดีโอนะ แต่ว่าอยากให้คุณฟังให้จบก่อนพร้อมกับวิเคราะห์ตามสถานการณ์นะคะ ในที่นี้ค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยของคุณนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการช่วยเหลือ การ support ในสิ่งที่สามารถทำได้ ทั้งๆที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ มันจะไม่มีการตัด ไม่มีการจาก ไม่มีการถอยห่าง แต่สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ในเชิงที่แบบผิดหวังหรือเสียใจหรือเสียความรู้สึก หรือไม่เป็นไปตามที่ต้องการอะไรใด ๆ ก็ตาม เหมือนตัวของคุณเองอะค่ะ จะกู้นะคะความสภาพจิตใจของตัวเองกลับมาและจะอยู่กับปัจจุบันและอยู่แบบมีเหตุผลที่สุด นั่นก็คือ กลับมาอยู่ในมุมของตัวเอง ถามว่ามันห่วงไหม มันห่วงไหมกับความสัมพันธ์นี้ใช่ แต่อยากรักษาไว้อะมันอยากรักษาไว้อยู่จริงๆนะ ต่อให้คุณจะรู้ว่าคุณอาจจะเป็นหนึ่งคนนะคะ ในความสัมพันธ์ของเขา แล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ ตัวของเขาเองอาจจะไม่ได้ ให้ความเขาเรียกว่าอะไร เขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณก็จะเลือกที่จะยอมเพื่อที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มัน อยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อยากรักให้ดีที่สุด อยากคุย อยากพูด อยากคุย อยากอยู่ข้างเธอให้ดีที่สุด ให้เธอได้เห็นว่าฉันเป็นคนดีที่สุดจริงๆถ้าเกิดว่าเธอเดินออกไปจากความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เธอจะต้องเสียดายแน่ๆเพราะว่าฉันทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันพีคตรงเมื่อกี้ไฟดับเนี่ยแหละ พีคตรงเมื่อกี้ไฟดับเนี่ยแหละ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยแอบมันเป็น sense เบาๆแล้วใช่ไหมล่ะว่าคุณเองก็คงจะรู้แหละว่า มันอาจจะ ไม่ได้ดีกับชีวิตคุณสักเท่าไหร่ มันอาจจะเป็น toxic ในชีวิตคุณแหละ แต่ว่าอย่างที่โบบอกอะค่ะ คุณอาจจะเอาอยากเอาชนะเขา อยากให้เขาเห็นว่า คนที่ดีที่สุดอะ เขาทำกันแบบนี้นะ คนที่รักที่ดีที่สุดมันเป็นแบบนี้นะต่อให้แบบว่าเธอแบบเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปอะเธอก็จะไม่เจอคนที่ดีที่สุดแบบฉันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลย มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าอยากให้เขาได้รู้ว่าคนที่แบบว่าทั้ง support ทั้งดูแลทั้งนู่นนั่นนี่ มันเป็นอย่างนี้นะถ้าเธอหลุดจากฉันไปเธอก็จะไม่เจอใครที่เป็นอย่างนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์นี้ ทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยค่ะว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศี เมษสิงห์ธนูพฤษภกันมังกรราศีสิงห์หนักๆไปที่ราศีสิงห์เนาะแล้วก็ราศี กัน พฤษภกันมังกรเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าเป็นธาตุลมก็เป็นพวกมิถุนแล้วก็กุมนะคะ มิถุนแล้วก็กุม มีตุลด้วยแหละมีตุลด้วยแหละ ในที่นี้ ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข1เยอะๆเลข2เยอะๆนะคะ เลข 6 แล้วก็เลข 8 เช่นคนที่เกิดวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 นะคะ 31 เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลข 1 เลข 2 เลข 6 เลข 8 ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีความเด็ดเดี่ยว มีความหนักแน่น มีความ ให้ความสำคัญกับ อะไรที่อยู่รอบๆตัวโดยที่ใช้ การขับเคลื่อนด้วยเงิน ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่รอบตัวด้วยการขับเคลื่อนด้วยเงิน คุณในที่นี้โบแอบเห็นว่าไม่ใคร ไม่คุณก็เขานั่นแหละค่ะ นะ ไม่คุณก็ มีเสียงคนมาขายไม้กวาด <laughs> โบรู้สึกได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนโบนะตอนนี้เนาะ ขนาดโบอ่านไพ่อะโบยังรู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยโอเคอะไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนวุ่นวาย โบรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีมากกว่าคนสองคนในความสัมพันธ์ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบมันมีผลประโยชน์เข้ามามันเลยตัดกันลำบาก หรือมันเลยแบบเคลียร์อะไรหลายๆอย่างลำบากอะ มันเป็นอารมณ์ของคนโมโห คนหงุดหงิด คนที่รู้ทั้งรู้ว่า มันจะต้องจบแบบไหน มันจะต้องเป็นแบบไหนอะแต่เหมือนเลือกที่จะแบบว่าฝืนเพื่อที่จะไปต่อ ทั้งรักทั้งโกรธอะไรอย่างเงี้ย ทั้งรักทั้งโกรธเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย อันนี้คือฝั่งคุณนะ ทีเนี้ยในส่วนของความเป็นตัวเขานะคะ นอกเหนือจากตัวเลขในชีวิตที่โบบอกไปเมื่อสักครู่แล้ว สิ่งที่รู้สึกได้ฝั่งเขาก็คือเขารู้สึกกับคุณว่าคุณน่ะ เขากำลังรอเวลา เขากำลังดูอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลคุณก็ได้ อาจจะเป็นพวกต่างชาติต่างภาษาอะไรแบบนี้ได้นะคะ เป็นคนที่ มองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็มองว่าคุณเป็นคนมีเซนส์ คุณน่าจะดูออกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อมีเงิน มันจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อมี passion หรือมีอะไรพันธนาการร่วมกันนะคะ และการที่เขาหรือคุณเลือกการพันธนาการของความสัมพันธ์ของกันและกันด้วยเงิน ด้วยธุรกิจ หรือด้วยอะไรก็ดีที่เกี่ยวข้องกับการพันธนาการ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่จบไม่สิ้นสักที เขาก็รู้นะคะ แต่สิ่งนี้มันคือสิ่งที่เขาต้องการเช่นเดียวกัน มันเหมือนการพยายามทั้งคู่กันสร้างเหมือนแบบว่าสงครามประสาทอะแอบได้กลิ่นประมาณนั้น เขารู้สึกค่ะว่าคุณยังไงก็ไม่ไปไหนหรอก ต่อให้เขาจะ toxic แค่ไหน ต่อให้เขาจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ คุณไม่ไปไหน คุณรอได้ คุณทนได้ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึก นะคะ ทีนี้เนี่ยขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ขอดูไพ่แนะนำหน่อยว่าไพ่อยากแนะนำอะไร ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่อยากบอกว่าคุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะ ต่อเมื่อคุณเด็ดขาดกับตัวเอง ไม่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีมากกว่าคนสองคน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อ่ะ มันจะทำให้คุณน่ะ ดึงดูดพลังงานพวกนั้นเองโดยอัตโนมัติอ่ะ มันจะไม่โอเคสำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกที่จะทำงานในความสัมพันธ์กับบุคคลคนนี้ หรือคนคนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสเลย โฟกัสที่ตัวเองอย่าไปโฟกัสเขา เพราะเขาดูแบบเป็นอารมณ์ของคนประสาทแดกพอสมควรนะ ประมาณนั้นนะทีนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะ move กันไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ย้ำนะคะว่าในส่วนของการอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความรู้สึกเอะตั้งแต่ข้างต้นเลย คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราอะแล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงอะความรักความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจะเป็นยังไง เรากับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันแบบไหน เป็นคู่กรรมหรือเปล่าหรือว่า ต่อให้มันเป็นคู่กรรมมันจะมีวิธีการปรับแก้ยังไง เพื่อที่จะให้มันไปในทิศทางที่ดีอะรักเขาอะอะไรอย่างเงี้ย เอาวันเดือนปีเกิดของคุณแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเขาเข้ามาเช็คกันเป็นการส่วนตัวได้โดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อ่านรายละเอียดให้ดีๆนะคะ ก่อนทำการแอดไลน์ ID มาเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อที่ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ของชาวราศีสิงห์กันหน่อย ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ พลังงานไพ่ใบที่2ค่ะ พลังงานไพ่ใบที่3นะคะ และพลังงานไพ่ใบที่4สำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ในส่วนนี้นะคะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ อยากคิดอยากสร้างอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน หลายๆคนอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ มีแนวโน้มนะคะ ที่จะวางแผนที่จะอยู่ใกล้กันมากขึ้น ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ด้วยกัน หรือวางแผนที่จะสร้างบ้านปลูกบ้านทำเรือนหอหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราสามารถได้เจอกันมากขึ้นนะคะ บางผู้บางคนนะคะ มีอะไรที่ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัว หรือลำบากที่จะพูดคุยกับคนในครอบครัว หรือมี energy ที่มันค่อนข้างพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงก่อนหน้านี้ ทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนสิงหาคมกันหน่อยนะคะ สิงหาคมค่ะจะเป็นอย่างไร สิงหาคมพลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานไพ่ใบที่2ค่ะ พลังงานไพ่ใบที่3และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ย้ำนะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองราศีสิงห์เองก็ดี หรือเป็นชาวราศีสิงห์เองก็ดีมาฟังในส่วนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมเนาะก็ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆกันไป ในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มันมีเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารนะคะ บางผู้บางคนในที่นี้นะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยสบายนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าอกทรวงอกนะคะ หรือมีอะไรเกี่ยวข้องกับกรดไหลย้อน หรือการพักผ่อนน้อย หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่พออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่ดูเหมือนกับว่าการที่คุณเป็นอะไรก็ตามวิตกกังวลกลัว หรือการสื่อสารออกมา หรือการ take action อะไรออกมา มันทำให้คุณเห็นค่ะว่าคนที่อยู่ใกล้คุณ หรือคนที่อยู่รอบข้างคุณ หรือคนที่คุณรักนี่แหละ นะคะ เขาดูใส่ใจคุณเป็นผิดปกติ ดูให้ความสำคัญกับคุณผิดปกติจากเดิมมากๆนะคะ ไม่มีการเข้าอกเข้าใจกันภายใต้ของความขัดแย้งนะคะ ไม่รู้ว่าขัดแย้งกันเรื่องอะไร ในการขัดแย้งในที่เนี้ยแอบเห็นว่าอาจจะแบบน้อยใจกันเกี่ยวกับเรื่องของระยะทาง น้อยใจเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่ไม่ให้กัน หรือน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องของมีใครคนใดคนหนึ่งไปโฟกัสเรื่องงานมากๆ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยค่ะว่าคู่กรณีของคุณคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คนที่คุณรักอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภกันมังกรได้นะคะ ราศีมิถุนตุลกุมได้นะคะ มีความเป็นราศีสิงห์ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลข 4 เลข 7เลข 4 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เยอะๆนะคะ เช่นคนที่เกิดวันที่ 4 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 14 16 17 18 24 26 27 28 นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน 2 ตัวสุดท้าย เลขยานพาหนะติดเลข 4 เลข 7 เลข 6 เลข 8 เยอะๆ ก็เป็นไปได้ ในที่นี้ความเป็นตัวเขาค่ะ โบรู้สึกได้ว่านะตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือ เขาอยากจะหาเงินให้ได้เยอะๆ เขาอยากจะมีเงินเยอะๆ อยากจะ ทำให้คุณสบายอ่ะ ในที่นี้หลายๆคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงาน มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเวลากัน เขาอยากมีเวลาให้คุณ เขาอยากให้คุณรอหน่อยนะคะ เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือเขากำลังทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะ ให้มันเกิดผลดีอะกับความสัมพันธ์อะจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ได้อย่างสบายใจ พูดคุยกันได้อย่างสบายใจ เงินคือปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ ให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เขามอง ถามว่ารักไหมมันรักสิ มันอยากไปต่อมันยังไงมันก็รักนะคะ ต่อให้ปัญหาข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ เขาก็เลือกที่จะไปกับคุณแหละนะ ทีนี้เนี่ยขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำซึ้งขนาดนี้ไหม ย้ำนะคะ ทุกคนมันเป็นดวงรวมนะ ชาวราศีสิงห์ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะ ไม่เอาในส่วนของผลคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่า แต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเช็คอยากจะลง detail แบบลึกๆให้เป็นดวงของคุณเอง เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาเปิดไพ่เป็นการส่วนตัวได้ โบสื่อสารกับคุณแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองวิเคราะห์ตามสถานการณ์ดูได้นะคะว่ามันเป็นแบบคุณโบพูดไหมหรืออะไรใดๆเนาะอ่ะในที่นี้นะคะ strength นะไพ่แอบบอกว่าสิ่งที่คุณรู้สึกหรือเซนส์ที่คุณรู้สึกได้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่า ถ้าคุณรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อ มันไปต่อนะคะ คุณอย่าคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ปัญหาหรืออุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องระยะทางหรือเรื่องเวลา มันจะพัง มันจะทำให้ความรักคุณพังนะ ไม่ ความรักคุณยังได้ไปต่อ ความสัมพันธ์ของคุณระหว่างเขายังได้ไปต่อ มันจะมีการพูดคุยกันสื่อสารกัน ขออย่างเดียวคือ อย่ากลัว อย่ากลัวว่าไม่มี อย่ากลัวว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันแบบไม่ค่อยโอเคเกิดขึ้นนะ ถ้ามันยังไม่ได้สัญญาณนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการที่หลายๆคนเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการ support แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ